สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ bboy สุโค่ยครับ หรือน้องสุโค่ยจากขับดีๆนะฮะ ก็ เห็นว่ามี เพื่อนๆถามมาว่าการทำ chair spin reverse ก็ทำยังไง วันนี้เดี๋ยวน้องสุโค่ยจะมาช่วยสอนนะฮะว่ามันจะทำยังไง
Yeah.
มันจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่น้องก็หัดมาอย่างนี้เหมือนกัน การ chair spin reverse อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าผมก็ทำได้แต่ผมทำที่ไม่ใช่ reverse ที่ทำไปข้างหน้าอะไรเงี้ยฮะลองดูครับ
ไป
อย่างแรกต้องทำยังไงครับ
คือ chair reverse เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องแชร์ได้ค้างนาน
อ๋อไม่จำเป็นต้องค้างนาน
เพราะว่าผมเนี่ยแชร์ได้แค่2 วิก็ร่วงแล้ว
อ่า
หลักการมันง่ายๆคือสมมติถ้าเราหาหมวกหาอุปกรณ์อะไรที่มันลื่นๆกับพื้น
อ่า
อย่างผมหาเก็บอย่างเงี้ยถุงเอามาใช้ได้เพราะมันลื่น
อ่า อ๋องบน้อยว่างั้นโอเค
ถอยหลักการแรกก็คือแค่ตั้ง แล้วก็กวาดไปข้างหลัง
ตั้งแชร์นะครับ กวาดขาก็คือกวาดขา
ไปข้างหลัง
ไปข้างหลังขาที่อยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อกวาดขาด้านบนไปข้างหลังอ่าครับอ่า
ตัวกวาด ส่วนหลักการที่สองคือพยายามเกร็งไว้ ให้มันอยู่ balance ที่สุด
เก่งให้ balance ที่สุด
ครับผม
เก่งให้ตัว balance นะฮะ มันจะไปตามแรงเหวี่ยงแล้วมันจะ
ไปตามแรงเหวี่ยงครับ
ทำให้ ถูศูนย์เราเสียแล้วเราต้องเก่งให้มัน balance ให้ได้ balance
เกร็งให้มัน balance ครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ
โอเคนะครับลองดู
แรกๆคือถ้าเหวี่ยงก็เหวี่ยงอย่างนี้ก่อน
เหวี่ยงหลักแรกเหวี่ยงอ๋อเหวี่ยงขาไปด้านหลังเหวี่ยงขาด้านบนไปด้านหลัง
เหวี่ยงด้านหลัง ผม
แล้วขาด้านล่างช่วยพยุงใช่ไหมฮะ
ครับผมช่วยพยุง
อ๋อช่วยพยุงโอเคครับ
สมมติถ้าเราเหวี่ยงมาเราจะเหวี่ยงจากตัวนี้ก็ได้
อ๋อเหวี่ยงปึ๊บ
ช้าๆนะครับมันจะช้าอยู่
ปึ๊บอ๋อ
อย่างนี้กว่า
โอเคมันก็จะเหวี่ยงประมาณนี้ฮะแต่ถ้า มันหลักการสำคัญของมันเลยคือการ เก่งกับ
แค่เก่งกับ balance แค่นั้น
balance แล้วก็การเตะขาให้ถูกต้อง
ครับผม
ก็คือตัวต้องตรงไหมครับสำคัญตัวต้องตรงไหม
ไม่จำเป็นครับแต่
ไม่จำเป็นต้องตัวตรงครับ
ที่ขากลางก็คือกลางแบบว่าพยายามแยกออกคือที่ balance ให้ balance กันได้
อ๋อโอเคไหนลองทำเร็วๆเลยครับพี่แชมป์
แต่ถ้าคนหัดแรกๆมันจะเวียนหัวหน่อยมันจะอ้วกเกิดอาการอ้วกบ้าง
มันจะเวียนหัวหน่อย
ผมหัดแรกๆก็ เดือนแรกๆก็ แทบจะอ้วกเลย
อ๋อครับโอเค
เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เอาแบบเร็วๆเลย
ได้ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อ
ปั๊บ
ก็คือต้องเก่ง
ครับผม
ก็คือเก่งให้มัน balance ก็คือแบบอย่างเงี้ยฮะเวลาเราไปอย่างเงี้ยมันจะหลุดใช่ไหมเราก็เก่งให้ตัวเรา
พยายาม balance
balance อย่างเงี้ย balance ไปเรื่อยๆ balance ไปเรื่อยๆโอ้ทำยากเหมือนกันนะฮะ chair reverse
ทำยากครับ
ครับ
เพราะส่วนมากถ้าพวกแชร์ตัวเองมันจะแรงเหวี่ยงมาจากพวก windmill พวกอะไรแต่ตัวนี้คือแรงเหวี่ยงมันจะไม่มีแรงเหวี่ยงต้องพยายามคือทรงตัวอย่างเดียว
อ๋อ ทรงตัวอย่างเดียวอ๋อครับถ้าน้องเขาสงสัยต้องไปถามที่ เฟซ
ที่ผมก็ได้
บุ๊กชื่ออะไรครับ
เป็น
เข้ามาอีกครับ
เป็น พีรพันธ์ search หาในช่อง search นะครับพิมพ์คำว่าพีรพันธ์
พี อ๋อพีรพันธ์
สุโค่ย
พีรพันธ์แล้วก็วัดสุโค่ยนะฮะ
สุโค่ยภาษาไทย
สุโค่ยภาษาไทยหมดเลยครับแล้วก็ไปถาม น้องสุโค่ยได้นะฮะที่ Facebook เลยครับ ก็มีอะไรอยากจะฝากนิดนึงครับฝากงานแข่งดีกว่า วันที่
13 14
13 14ที่อุดรนะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่แรกเลย วันที่นี่ครับจะถึงแล้ววันที่29นะฮะงานแข่งที่กระบี่ครับBattle 3 on 3 ครับวันที่4นะฮะ Battle 4 on 4นะฮะที่ท่าแขกประเทศลาววันที่4กรกฎาคม แล้วก็วันที่13 14กรกฎาคมนะฮะ ที่อุดรธานีแต่เรายังไม่บอกว่าที่ไหนแต่ที่อุดรธานี13 14นะฮะ สอบถามข้อมูลได้ในเพจเขามีเพจอยู่ แล้วก็วันที่ เท่าไหร่เนาะวันที่21กรกฎาคมนะฮะที่จังหวัดพิษณุโลกBattle 5 on 5 โอเคแล้วก็ในงานที่พิษณุโลกก็มีเยอะแยะครับก็ดูได้ตาม Facebook ครับงานเยอะครับช่วงนี้แบบงานแข่งเยอะมากเราก็ต้องแบบไปแข่งกันหน่อยอะไรเงี้ยครับ พลาดงาน3 on 3ก็เพิ่มอีกคนนึงเป็น4 4แล้วเป็น5 5อะไรเงี้ยเพิ่มไปเรื่อยๆครับก็ หลักการสำคัญของการทำ chair reverse นี่ก็คือการทรงตัวครับแล้วก็มีอะไรสอบถามพี่เขาได้เลยพี่เขาอาจจะสอนทางอันนี้ละเอียดกว่าแต่ทางนี้เขาอาจจะแบบบอกหลักการแล้วก็ทำให้ดูเราก็ลองไปทำตามดูทำไม่ได้ก็ถามพี่เขาโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
Yeah.